วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้านี้มีแต่คนส่งข้อความ Merry Christmas มาให้ สำหรับถ้าเป็นคนแก่ มีคนแก่ หรือว่าคนที่กำลังป่วยอยู่ ก็อ่านแล้วก็ผ่านๆไป แต่ญาติโยมที่วัยกลางคนสติสัมปชัญญะดี กำลังวังชาดี ความคิดความอ่าน เป็นปกติดี น่าจะมีสติสตังดีนะ ก็เลยต้องบอกว่า อาตมาเป็นชาวพุทธ ไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาจะโกรธหรือเปล่านะ หรือว่าจะไม่พอใจไหม ที่ส่ง Merry Christmas มาแล้วเราก็ต้องเราก็เจริญพรกลับไปว่าอาตมาเป็นชาวพุทธ ก็ถ้าเกิดว่ามีสติมีสติสตังดีก็ก็คงพิจารณาได้ว่าก็พระก็พูดความจริง ไม่โกรธพระก็พูดความจริง คนเราส่วนใหญ่ก็มักจะโกรธแม้ว่ามันเป็นความจริง แต่มันไม่ถูกใจเรา เราก็มักจะโกรธ ยิ่งถ้าคนมาพูดข้อเสียของเรา ข้อบกพร่องของเราเนี่ย เราก็ยิ่งไม่ค่อยชอบ ไม่ถูกใจ นี่เป็นอันตรายประการหนึ่ง งั้นในพุทธศาสนสุภาษิตนะ จึงมีบทหนึ่ง ที่แปลเป็นไทยว่าจงเตือนตนด้วยตนเอง ถ้าเราเตือนตัวเราเองไม่ได้ใครก็จะมาเตือน แต่ส่วนใหญ่แล้วคนไม่เตือนตัวเองเป็นพื้นก่อน และเมื่อเวลาคนอื่นมาเตือนก็จึงโกรธเคือง มีความรำคาญใจโกรธเคืองไม่ได้ดังใจ จริงๆแล้วถ้ามองไปลึกๆก็คือเสียหน้า ทำไมเสียหน้านะ ก็เพราะเรามีตัวตนของเราใหญ่ อัตตานุทิฏฐิเราใหญ่ ตัวกูของกูใหญ่ แม้ว่าคนเตือนในสิ่งที่ถูกต้องเราก็ไม่พอใจ สุภาษิตของจีนเขาจึงบอกว่าการ ได้ยิน บุคคลบอก ในข้อบกพร่องของเรา การได้ยินข้อบกพร่องของตัวเองอยู่เสมอ นับว่าเป็นพร การได้ยินแต่เสียงสรรเสริญอยู่เสมอ นับว่าเป็นคำสาปแช่ง บางคนมีข้อบกพร่องเต็มไปหมดเลยนะ แต่มีแต่คนสรรเสริญ ก็ไม่รู้ ว่าข้อบกพร่องนั้นมันก็ ร้ายแรงขนาดไหน มีน้ำหนักมากเพียงใด หรือว่าคน เขาไม่พอใจในระดับไหน เพราะได้ยินแต่เสียง สรรเสริญ แต่ว่าใน ทางกลับกันนะผู้ท่านผู้มีปัญญานะ โดยเฉพาะ ผู้ที่ทำกิจการต่างๆใหญ่โตนี้ มักแจ้งประจักษ์ ในหัวใจว่า เสียง ที่แสดงว่าข้อบกพร่องของบริษัทเราเนี่ยคืออะไรนะ นั่นต้องขอบคุณ ถ้าเราทำร้านอาหาร แล้วเขาบอกว่าอันนี้มัน หวานไป อันนี้มันเปรี้ยวไป อันนี้มันเกินไป หรือแม้แต่อันนี้แพงเกินไป ต้องขอบคุณ เพราะว่า เราจะได้รับมาปรับ รับมาพิจารณาแล้วก็มาปรับ ถ้ารับมาแล้วต้องพิจารณาก่อน ไม่ใช่รับแล้วมาแล้วปรับเลย ไม่งั้น ร้อยคนร้อยคนก็ วุ่นเป็น แต่ปัญหาอยู่คือคนที่ไม่ยอมรับฟัง ไม่ยอมรับฟัง ข้อบกพร่องของตัวเอง เราก็เลยนะไม่ได้ปรับ งั้นต้องคอย รับฟัง จึงว่า ได้ยินแต่เสียงสรรเสริญ เท่ากับ ได้รับคำสาปแช่ง ได้ยินเสียง บอกข้อบกพร่อง จึงได้เท่ากับได้รับพร ที่ประเสริฐ เพราะเราก็จะมีหนทางที่จะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ดีกว่ามากขึ้น เคยเหมือนกันที่อาตมาภาพได้แนะนำคน นะ เขาก็ ทำอาชีพอาชีพหนึ่งอยู่นะ เป็น ทำงานทั่วๆไป แล้วก็เราก็บอกว่าเอนี่นะ จังหวัดที่อยู่นี่อย่างนี้เนี่ยนะ น่าจะทำธุรกิจแบบนี้นะ เขาก็บอกว่ามันไม่เอาหรอกเพราะว่ามันทำมันก็ทำได้แต่มันเหนื่อย ก็ไม่ทำ ก็ไปทำงาน บริการอื่นๆงานอื่นๆเล็กๆต่อไป แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็คงจะ พิจารณาเหตุปัจจัยของตัวเขาว่า มันพร้อมไม่พร้อมยังไงนะเงินลงทุนเงินอะไรต่อมีอะไร แต่ว่าถ้า ในมุมของเราเราก็มองว่า ถ้าเรามี network ดีขนาดนี้ รู้จักคนต่างชาติเยอะขนาดนี้ แล้วก็จริงๆถ้าเราทำจากเริ่มจากเล็กๆก่อนก็น่าจะ ได้น่าจะทำได้ แต่เมื่อ ไม่อยากจะลำบากไม่อยากจะทำงานหนักก็ อยู่ อยู่ไป อันนี้ก็คนก็เป็นปัญหาของคนเหมือนกันว่า ไม่ชอบที่จะทำงานที่มันหนัก ชอบทำงานสบายแต่งตัวสวยอยู่ในห้องแอร์ แต่จริงๆแล้ว ค่าตอบแทนที่มันก็ดูเหมือนจะสูงแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายสูง ต้องอยู่ในเมืองก็มีปัญหานะ เหมือนกัน อ้าวกลับมาที่เรื่องที่ คนส่ง ข้อความ Merry Christmas นะ ในส่วนของ ศาสนาก็ต้องเข้าใจว่า โดยสมมุตินี่เราก็นับถือกันคนละศาสนา ดังนั้นเนี่ยการที่จะนำ วัฒนธรรมประเพณีอะไรเนี่ย เข้ามา เข้ามาใช้เนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยนะ คือไม่ได้ว่ารังเกียจนะ ทุกศาสนาเขาก็สอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็ มันก็เป็น วันเกิดนะวันเกิดของศาสดาของเขา ถ้าเรายิ่งถ้าเราเอามาใช้ถ้าเกิดใช้ไม่ถูกต้อง ก็อาจจะพลอยพาให้ศาสนิกของศาสนาเขาอาจจะตำหนิได้อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ มองในมุมเขามุมเราก็ เราก็มี ศาสดาของเรา แต่มองในมุมของธรรมะก็ ต้องรู้จักใช้ ไม่ใช่ว่าจะพร่ำเพรื่อมีเทศกาลอะไรก็ ทุกอย่างเลยนะไม่ได้นะ คนไทยจึงเป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดนะเพราะ ฉลองทุกสัตว์ทุกทุกเทศกาล ฉลองทุกเทศกาลเกี่ยวข้องกับเขาทุกเทศกาล วันหยุดก็เยอะ ก็เยอะที่สุด ต้องรู้จัก ตัดทอน ในสิ่งที่จำเป็นและ ไม่จำเป็น ล่าสุดนี้ไปงานงานศพ ของด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง บอกเอาไว้เลยว่า ในงานไม่ให้มีดอกไม้ มีแต่โลงศพกับรูปภาพ นี่เรียกว่า ตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้วิ่งตาม ไม่ได้วิ่งตามสังคมด้วย จะต้องมีดอกไม้เยอะๆไม่ใช่ ไม่ไม่รับ ซอง ไม่รับ พวงหรีด อืม พวงหรีดนี้ก็มาในสมัยหลัง เป็นวัฒนธรรมของต่างชาติเหมือนกัน เวลา คนตายก็ อะไรกันก็เอาพวงหรีดไปสวยๆไปวางไว้หน้า หลุมศพของฝรั่งเขานะ แต่ในไทยมันก็หลายอย่าง บางครั้งมันก็เป็นเครื่องมือหาเสียงของนักการเมือง บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของหน้าตา ไม่ได้อะไรกันจริงๆเราจะอะไรกันจริงๆได้ยังไงก็ในเมื่อไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักเลยว่า คนตายเนี่ย ดีเลวยังไงเป็นคนยังไง ก็เลยเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมเสแสร้ง หรือว่าบางทีเขามีคำพูดวัฒนธรรมชุบแป้งทอด ไม่รู้ว่า ความหมายเขาเป็นยังไงนะไอ้คำว่าวัฒนธรรมชุบแป้งทอดเนี่ย แต่ว่าขออนุญาตพูดให้ตรงตัวก็เหมือน วัฒนธรรมทำตามๆกันไป ไม่ได้เป็นตัวของเราเลย แต่บางวัดเนี่ยท่าน ท่านพิจารณาด้วยปัญญานะ บางวัดเคยเห็นนะงานศพนี่ไม่ให้มีดอกไม้ ก็จริงแต่ว่าให้อนุญาตให้มีต้นไม้ เป็นกระถางต้นไม้มาตั้ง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  เหมือนกับว่านอนอยู่ในป่า แล้วก็ต้นไม้นี้ก็เอาไป แจกไปแบ่งไปปลูกได้ ในการ การช่วยซองงานศพเหมือนกันนะ แล้วเราจะถามว่าแล้วเอาพวงหรีดไปช่วยนี่เป็นวัฒนธรรมฝรั่งแล้วคน คนไทยเราคนพุทธเราเมื่อก่อนงานศพนี่เอาอะไรไป เขาก็เอาข้าวของไปช่วยเนี่ยเอาข้าวเอาแกงเอาอะไรไปช่วยเนี่ย ตอนหลังมันมี วัตถุที่มันเป็นสื่อ สื่อกลาง แทนวัตถุสิ่งของก็คือเงิน ก็เลยเอาเงินไปช่วย แต่ผลผลที่มันตามมาก็คือปัญหา เขาช่วยเราเท่านี้เราต้องจำ เดี๋ยวพองานของเขาเราก็จะได้ใส่ถูก ช่วยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องของน้ำใจกัน นั้นคนมันควรจะเปลี่ยนแปลง จริงๆเรื่องซองนี่ เดี๋ยวนี้เขามีฌาปนกิจสงเคราะห์ เราไปลงชื่อเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ เราลูกหลานเราก็มีปัจจัยทำบุญงานศพแล้ว ไม่ต้องมารับซอง รับซองแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเอาซองไปทำบุญ ก็ขณะที่เราไม่รับซองนั่นแหละ คือเป็นการทำบุญในตัว ไม่ต้องทำให้คนอื่นก็เดือดร้อน นั่นเป็นการทำบุญในตัว แล้วก็เงินที่ช่วยก็บางครั้งหลังงานศพก็เป็นปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกัน ลูกหลานทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนี้ก็มี อันนี้ก็ต้องคิด ก็อย่าถือว่าพระขวางโลกเลย ถือว่าได้ยินข้อ บกพร่อง เท่ากับได้รับพร ก็แล้วกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตยังไง เอาวันนี้ก็เป็นวัน วันธรรมดาวันหนึ่ง ทุกๆวันก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่ทุกๆวันก็เป็นวันที่สำคัญที่สุด เวลาในปัจจุบันคือเวลาที่สำคัญที่สุด เวลาในปัจจุบันคือเวลาที่เราได้เรียนรู้ธรรมะได้ดีที่สุด รู้กายรู้ใจได้ดีที่สุด ก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญที่นำข้าวปลาอาหารมาทำบุญถวายพระเจ้าพระสงฆ์ ก็ขอให้ภาคเพียรในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป รู้กายรู้จิต รู้เท่าทันจิตใจตัวเอง อย่าให้ตัวเองใจตัวเองหลอกตัวเอง รับพร